สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผม สำหรับเมื่อคืนนี้ของเรามาในตัวเด่นสองรอบนะครับสายรูดหนึ่งรอบเนาะกับสายเจาะ นะครับ ลาวกาชาดผมให้ศูนย์กับสี่ไปผลที่ออกสาม สอง สามกับสี่ สาม อืมของเราอุตส่าห์ให้สี่ สองเนาะมาสอง สามซะงั้นนะครับ ศูนย์ไม่มาใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ สามนะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ห้ากับหนึ่งผลที่ออก เก้า เก้า ห้า กับแปด แปด ห้า เก้าไม่มีหนึ่งไม่มาใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เก้า ห้านะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์อืมไม่ใช่หุ้นดิดาวโจนส์ star นะครับให้เก้ากับห้านะครับพี่ผลที่ออกหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสี่ของเราใครรูดที่ห้า เข้าไปที่ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ในตัวเจาะเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางดาวโจนส์ star ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดก็ขอฝากบ้านทุกครั้งนะครับก็คือบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชค ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผม หรือว่าท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็ไปที่หน้าช่อง YouTube นะครับเข้าไปตรงชุมชนนะครับช่องชุมชนเนาะก็ผม ลง คิว อาร์ Code ไปแล้วนะครับก็ สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้นะครับผม สำหรับนะครับลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมได้เลขสอง เลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปด สามนะครับ แปด สี่ แปด เก้านะครับ สอง สี่ สอง หก สอง เก้านะครับสามตัวผมให้ไปที่ สอง แปด สี่นะครับสอง แปด สี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ลาวกาชาดนะครับ ส่วน ดาวโจนส์ VIP ได้เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผม ก็จะเป็นในที่ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับ สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้านะครับสามตัว สี่ ศูนย์ แปด นะครับก็ประมาณนี้ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับค่ำคืนนี้ของเรา อืมได้ตัวเด่นเหมือนดาวโจนส์ VIP เลยนะครับเนาะ ให้รูดที่ศูนย์อีกนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะครับ สี่ห้า สี่หก สี่แปดนะครับสามตัวให้ไปที่ สี่ศูนย์ สี่นะครับ สี่ศูนย์สี่ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในรอบดึกลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ